สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่วิหารฟาโรห์นะครับ แล้วปืนที่ผมจะมาใช้นะครับ ก็จะเป็นปืนบอม จี จี นะครับ โอเค มาในคลิปนี้เนี่ยผมมีบอม จี จี ใช้แล้วนะครับผมไปอยู่อยู่ที่ว่าจะได้ยิงหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ ข้างหลังเพื่อน what the fuck เดี๋ยวตายหรอก มาดูกันนะครับว่าไหนๆก็ได้ปืนบอม จี จี แล้วเนี่ย ผมจะได้ยิงหรือเปล่านะครับ อุ้ยเฮียตก กระโดดเลยนะครับ ข้อผิดพลาดเล็กน้อย เอ้ย มันมาแล้ว เอามัน เน้นๆ อ้าวไอ้สัตว์ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ยิงตายไปแล้วนะครับ โอเค มันไม่มีเสียงไอ้ค่าไง ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง มา ต้องได้ยิงนะครับผม ไหนๆก็ได้ปืนบอมมาแล้วนะครับ นี่ไงศาสตร์ยิงไปดิ แตกยังวะ น่าจะแตกแล้วแหละ เอายังไม่แตกนะครับ ยังอยู่ผมก็เล่นปืนบอมนี้ไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับ เพราะว่า เพราะว่าไงผมไม่ได้เล่นบ่อยไงนะครับ ก็อาจจะแบบเล่นไม่เป็นอะนะ แต่ว่าตอนนี้คือโดนดูดนะครับ เพราะว่าห้องมันไม่ได้โน มันมาแล้วแตกไป โอ้โห มาเล่นเซิร์ฟไทยนี่คือมัมมี่บางมากนะครับ โดนบอม จี จี อัดตัวเน้นๆนี่คือแตกเลย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เกือบแตก ระวังมันขึ้นมานะห้องนี้ไม่โนอะไรเลยนะครับ อยากเล่นอะไรก็เล่น เฮ้ย โอ้โห เกือบ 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 แต่เมื่อกี้น่าจะสาหัสอยู่นะเมื่อกี้ อุ้ย แตกไป เกือบไม่รอดแล้วกู แต่ตอนนี้คือกระสุนอะมันใกล้จะหมดแล้วไงทุกคนตอนนี้ อ่ามัมมี่ไม่น่าจะมาแล้วมั้ง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ชิบหาย ปึ๊บ ไปแล้วกู ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว หนีทันปะเนี่ย เพื่อนช่วยก่อนดิ เออ เออ ตรงนี้ดิ ให้มันได้เรื่องหน่อย มาครับ ลง ลงครับ ลงครับ ผมเป็นบอมที่ถือแล้วเคลื่อนที่ไวมากนะครับ ดูดิ มาครับ มาครับ รอมัมมี่มาเลย มันขึ้นมาแล้ว อ้าว แตก เฮ้ย ไม่ทันได้ยิงเลย มาได้กล่องกระสุนพอดีครับผม นี่แหละ ที่อยากได้ มัมมี่กำลังขึ้นมานะครับ ผมเห็นนะครับ ผมเห็นร่องหนนะครับ มันยังไม่ขึ้นมานะครับ กระเด็นเหรอ อ๋อ นึกว่ากระเด็น มันมาแล้วนะครับ ฟาโรห์มาแล้ว มาดิมา แตกไปยัง โอเค น่าจะแตกไปแล้วแหละ เออ พอได้เล่นบอมจีจีนี่มันก็มันดีเนาะ มัมมี่แบบแทบไม่กล้าขึ้นมาเลย นี่ไง มันขึ้นมากันแล้วเนี่ย แตก มีมาอีกไหมเอ้ย มีมาอีกว่ะ สัตว์แม่งขึ้นมาไม่พักเลย มีกล่องกระสุนใกล้ๆก็เก็บดีรออะไรอ่ะ ใครจะเก็บก็ลงมานะ อุ้ยเชี่ยตกใจหมดสัตว์ นึกว่านึกว่ามัมมี่เอ้ยไม่ใช่เออนึกว่ามัมมี่ ถูกแล้วอีกห้า อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยอึดจังวะมันอึดจัง ลองหนมีอีก ยิง double kill ยังไงยังไงล่ะอุ้ยกระเด็นไปไหนกู กระเด็นไปมั่วแล้วกระเด็นไปมั่วแล้ว หมดยัง หมดดิหมดทุกที่เออพอได้มาเล่นเซิร์ฟไทยรู้สึกว่าเออเรามี สัตว์เลี้ยงไอ้นี่อะไรวะเปลี่ยนกระสุนไวขึ้นไงเซิร์ฟจีนมันไม่มี เวลายิงมันไม่ค่อยมันไงนะครับไม่มันเท่าเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วคือเซิร์ฟไทยนี่คือ มัมมี่มันบางไงเข้าใจปะ มันตายง่ายนะครับมันไม่เหมือนเซิร์ฟจีนเซิร์ฟจีนมันตายยากนะครับแต่นี่คือผมอะเป็นมัมมี่ครับผม ไปครับ แตกดิแตกดิเอาตบไม่โดน ตบไม่โดนเฮีย ตบยากจังวะเออนี่แหละได้สักที ก่อนตายนะครับต้องได้ตบนะครับไปครับ มัมมี่ครึ่งห้อง ที่จริงผมไม่ค่อยอยากเอาตอนที่ตัวเองเป็นมัมมี่มาสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน ปึ๊บแตกไป ตีนั้นไม่ได้ใส่เลือดเอาไม่มีการบอมอีก เอาหน่อยเอาตบไม่โดนไอ้เหี้ยเป้าไม่โดนนี่คือไม่ได้เลยนะ อุ้ยกดกระโดดไม่ติด <laughs> ที่จริงมันกระโดดติดนะแต่ว่า <coughs> มันวิ่งเร็วเกินไปอ่ะ เอาตบไม่โดนอีกโอ้โหไป วินใหม่แล้วเว้ยพร้อมลุยครับไป ไปอยู่หอดีกว่าปะ ผมไม่อยู่แล้วบีอ่ะอยู่หอเลยเว้ย มาวิ่งมาแล้ว คนขึ้นหอเยอะเว้ย ไม่เอามีดน้ำแข็งไปด้วย หายแล้วได้เป็นมัมมี่อีกรอบนึงเพราะอะไร what the fuck มาได้เป็นมัมมี่อีกรอบนะครับ แตกไปครับแตกครับ แตกครับผมหอแตกตอนนี้อือหือแค่ผมคนเดียวนี่นะ ไปที่เหลือแม่งอยู่บีกันหมด มีตัวฟรี ว่าไงวัยรุ่นไอ้เหี้ยกูจะตาย ว่าไงวัยรุ่นเอาตบไม่โดน ว่าไงวัยรุ่นอือหือไอ้เหี้ย ว่าไง จะ <laughs> ตาย เลือดเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ยโดนยิงนัดเดียวนี่ผมไม่อยู่แล้วนะนี่ไงแตกไปดิกูเนี่ยแตก <laughs> ไปแล้ว เอ้ยมันยิงกันโหดอย่างวะตรงเนี้ย ยิงกันโหดมาก เฮ้ยถอยไปเรียบร้อยแตกไป บีแตกครับบีแตก ไปเอาเฮียกระโดดกระโดดไม่ติดเฮ้อ ไปเหลือหนึ่งคนหนึ่งคนอยู่ไหนวะหาแป๊บ วิ่งไปไหนแล้วผมว่าน่าจะน่าอยู่หอแล้วใช่ป่าวะ อยู่หอป่ะเนี่ยวิ่งหาดีรออะไรอะ เอากดออกห้องไปแล้วไม่ต้องแล้วรอบนี้นี่ต้องได้ยิงแค่นั้นแหละ แม่งเป็นมัมมี่มาสองตาติดแล้ว ขอยิงบ้างเหอะเว้ย มาวิ่งขึ้นหอเลยครับถือมีด แปดจุดห้า วิ่งเร็วขึ้นแน่นอนเอาชิบหายนี่มันตัวฟรี หาจะบอกเพื่อนไงดีวะเนี่ยผมปิดเสียงล็อบบี้ไปด้วย ตองแล้ว ไม่ต้องมีคนไปแน่นอนแล้วเนี่ย เฮียข้างล่างไม่มีคนไป what the fuck แหมน อุ้ยเฮียเกือบแตกเย็ดเป็ด เจอกันแล้วพวกมึงอ่ะ หายแล้วผมว่าวงแตกผมว่าวงแตก เชื่อไหม อุ้ยนี่ไงเฮียแตก อ่ามันขยับตัวแล้วเว้ย มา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  เออมันขึ้นมาแล้วการเด้งขึ้นมาแล้ว มันเปิดโล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เปลี่ยนลูกไวชิบเป่งเลยนี่แหละที่ต้องการก็ชอบ มาครับผม รอมัมมี่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเอ้ย what the fuck man เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมอยากแบบ อัดตัวเน้นๆน่ะ damage จะได้เข้าแบบเข้าเต็มๆทุกคนได้ปะ เอ้าไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอโอ้โหตายไวมาก ตายไวมากเฮีย คนแบบออกห้องเลยอะแบบไม่เล่นด้วยเลยอะ เขาบอกว่าล่าหน่อยครับ ผมเล่นล่าไม่ค่อยได้ว่ะผมเล่นไม่ค่อยถนัดจริงๆ เฮียเกือบแตก เฮ้ยแม่งมาเร็ว ผมยังเล่นบอมจีจีจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพื่อนมึงเตรียมตัวตายเอ้า เพื่อนกู what the fuck เอ้า ล่วงไปแล้วทำไมไม่โดนตบวะเมื่อกี้ นะแต่ผมได้กระสุนเพิ่มแล้วนี่แหละมาครับพร้อมครับพร้อมครับไว้เก็บปืนแล้วก็เคลียร์เคลียร์ปืนทิ้งก่อน รอรอมัมมี่ขึ้นมา การเดียนมันมาแล้วเว้ย เอ้าการเดียนแตกเอ้ยลองหนมา แตกไป แม่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเว้ย เอ้า ลอยขึ้นไปไหนวะนะตกไปยัง การเดียนมาอีกแล้วนี่ไงแตกไป โอ้ยชิบหายมัมมี่มา เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงดูกันดิเพื่อน ไม่ดูก่อน ตายไปแล้วไม่ต้องละ เพื่อนแต่ละคนก็ไม่ทันสังเกต <laughs> ใครโดนดูดวะน่ะ มันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเอากูโดนดูด what the fuck เพื่อนฝากด้วยแล้วกันเอาทำไมต้อง ยกลำกล้องปืนมาใหม่ มาลงครับลงครับลงครับ วิ่งเร็วมาก กระเด้งขึ้นมาอีกแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนถอยห่างจากตัวดูดก่อนเดี๋ยวโดนดูด มันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน โหอึดเพื่อนมึงไม่ดูก่อนเรา โอ้เพื่อนไม่ดูเลยไม่ดูเลย แม่งมาแล้ว แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วโอ๊ยไม่โดนเฮียเลย นี่ไงแตกนี่ไงเฮียถอยก่อน เอาลูกหมดไอ้เฮีย เฮ้ย สัตว์อันตราย ชิบหาย อุ้ยโดนดูดชิบหาย ห้องตายแล้วห้องมันไม่โน โอ้โหไม่ทันว่ะเล่นบอม จี จี ทีไรนี่คือแบบว่า ยิงเหนื่อยมากนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเออมันดีนะครับ ไปเราจะไปอยู่ที่หอเหมือนเดิมเลยไป หอคนเยอะแน่ มามาแล้วเว้ยพร้อมพร้อมพร้อม เป็นบ้างข้างหลังกูเนี่ย ไว้ใจไม่ได้ อ่าแม่งเป็นไปได้ไงวะแม่งไม่มีใครเป็นเลย เดี๋ยวยิงกันตรงไหนเดี๋ยวก่อนน่าจะยิงกันตรง บี แหละ ดูที่ว่ารอบนี้มัมมี่จะดุเปล่าอืม เฮ้ย เถิบขึ้นมาหน่อยแล้วกันอยู่ต่ำเกินไปก็ไม่ดี ประมาณนี้แหละกำลังดีเลย มาก็ รออย่างเดียวอะมัมมี่มันจะมาเปล่าแค่นั้นแหละ ผมว่า บี อะเล่นง่ายสุดแล้วถ้าเกิดคนมันอยู่เยอะๆเล่นง่ายมากกว่าอยู่หอนะพูดถึงอะ แต่ว่ารอบนี้ผี ไม่น่าจะไหววะไหวปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็รออะรอขึ้นมาอย่างเดียวอะ เดี๋ยวมันก็มีมาขึ้นแหละ โล เงียบจัง ผมจะวิ่งไปยิงแม่งดีไหมเนี่ย ไปแล้วกลัวแตกว่ะ ยืนยิงแม่งนี้เลยกันแล้วก็ต้องถอยด้วย ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตาย มันเล่นกันอยู่บีนี่แหละ ไปเพื่อน ไปเลย เฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์อย่าบังกูดิเฮีย เกือบแตกแล้วไม่ล่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยทับครับ อยู่ยานอยู่อยู่นานไม่ได้ นี่ไงแม่งมาแล้ว โอ้ยระเบิดแฟลชไฟปลามาวะมองไม่เห็น เอาเพื่อนยิงอะไรเพื่อน ไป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  หน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยโอ้เพื่อนเอาไปหมดเลย มันยิงจากตรงไหนวะยิงจาก บี มั้ง แป๊บนึงขึ้นไปเอากล่องกระสุนเอาไม่ทันแล้วเพื่อนเอาไปแล้ว ยังไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ยิงอะไรเยอะขนาดนั้น กระสุนพอเล่นอยู่มั้งเอ้ย สักหน่อยละกันไหนๆก็ไอ้นี่แหละ ไป เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์ มันมาแล้ว มันมาแล้วเว้ย มาข้างบนไม่มีนะ เฮ้ยมันมาแล้วตรงนี้ เฮ้ยติดไอ้เหี้ยเอ้ยถอยดิโอ้โหมันจะบังทำไมวะ มา ให้เพื่อนแม่งดูข้างหน้าไปเลยดูตรงนี้เอง นี่ไงยิงไป หมดยัง ลองดูด้วยนะครับเดี๋ยวแม่งมีมา ดูดูไปก่อนดูไปก่อนข้างหน้าไม่น่ามีหรอกมั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปลองหนมาลองหนมา ยิงดักไว้ก่อนช่วยเพื่อน ไปหมดยังโอเคไปหมดแล้ว ฝากไปแล้วกัน เฮ้ยตรงนี้มีมัมมี่ รวมกันอยู่ ยิงผมยิงไม่โดนอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮียรอดได้ไง แล้วประเด็นคือ ยิงไม่เข้าเฮียอะไรเลย ช่วยอยู่ช่วยอยู่หนักอยู่หนักอยู่ตรงเนี้ย ฟาโลบัก damage ชัวร์ถ้าจะยิงไม่เข้าขนาดนั้นนะ ไปหมดยัง โอเคไปหมดแล้วจบเกมแล้ว มาแล้วเว้ย เดี๋ยวต้องเคลียร์กระสุนตัวนี้ก่อนนะครับเวลาเก็บ กล่องกระสุนมันจะได้เพิ่มลูกมาให้นะครับเพิ่มมาได้ประมาณ สิบแปดละมั้งนะครับ โอเคก็พอได้อยู่ ไป ใครจะได้เป็น เป็นปะเนี่ยถอยก่อนแม่งไว้ใจไม่ได้ว่ะ เฮ้ยข้างบนข้างบนเป็นชิบหาย ข้างบนเป็นเฮ้ยตรงนี้ก็มี what the fuck เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจแตกเปล่าโอเค นึกว่าเพื่อนแตกกันแล้วแล้วข้างบนน่ะตายไปยัง มันมีมันมีร่องหนอยู่ น่าจะตายแล้วแหละนะครับไม่น่ามี เหลือแล้วโอเค พร้อมพร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม หาเลยโย่ ไปไหนแล้ววะเอาตายไปแล้วนะครับไม่น่าจะอยู่แล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยมีตัวฟรีตัวฟรีขอหน่อยละกัน ยิงติดเสาอีกแต่ก็ยังดีที่ได้ ผีเปรตมาผีเปรตมา ไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยวขึ้นมาเปล่า ไปดีไหมเนาะไปดีเปล่า รอหน่อยก็ได้เดี๋ยวก็มีแตกแหละ บีอยู่กันแค่กี่คนวะเนี่ยอยู่กันสามสี่คนโอเคอยู่สามสี่คน โอ้พอปาระเบิดหมอกควันนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลย <coughs> รอมามีเลี้ยวขึ้นมาอย่างเดียวครับผม นี่ยังไม่เจอแล้วเพื่อนยิงอะไร what the fuck เอ้ยเฮ้ยยิงอะไร เอาเฮ้ย <coughs> สงสัยคิดว่าผมเป็นมัมมี่ <laughs> แต่มันคงไม่คิดอะไรอย่างนั้นหรอกแม่งเอ้ยถอยก่อนเกือบแตก เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มัมมี่มีอยู่สี่ไว้ กลายพันธุ์ยากบอกเลย ยิงหน่อยละกัน แตกไป ไปถอยถอยถอยหนีก่อน เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนจุกเพื่อนจุกอยู่กับมัมมี่ นี่เลยกำลังเสริมมาแล้ว ช่วยอยู่ช่วยอยู่เพื่อนแตกไป ผีเป็ดผีเป็ดมาผีเป็ดมา เพื่อนอยู่ไหนวะอ้าวเพื่อนแตกไม่ต้องละ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ครับ เฮ้ยกระเด็นไปไหน ไม่ไงแตกไปหนีไม่รอดหรอก ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอเคปลอดภัยดีนะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ แตกไป มาอีกแล้ว double kill เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อน ยิงมัน เฮ้ยกระเด็นไปไหนละ ไม่แตกโอเคหนีไปก่อน ฟาโลฟาโลเว้ย What the fuck man เก็บกล่องกระสุนแม่งเลย ไปใครอยู่รอดนะเอาไม่ใช่กล่องกระสุนนี่หว่าโดนหลอก เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ มาแล้วมาแล้ว ถึงไหมโอเคถึงนะครับ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ไปไปข้างหน้าถึงไหมโอเคถึงอยู่ไอตัวฟรีตัวฟรีก่อนเลย ขอเน้นๆละกันอัดตัวชิบหายเฮ้ยมาตายมาตายตอนนี้ไม่ได้นะไอสัตว์ double kill หมดยัง หมดแล้วแหละนะครับโอเครอดสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องพอก่อนนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ